สวัสดีครับ วันนี้แล้วก็อยู่ใน map Roblox Steal a Brainrot อีกแล้ว วันนี้ก็อยากกลับมาเล่นเฉยๆลองดูว่ามันจะมีอะไรไหม มีอะไรเข้ามาใหม่ไหม skin ไม่ได้เหมือนเดิมฮะเอ้ย ตัวอะไรวะ
Bombomini Gusini.
ผมมีตังค์เป็นร้อยล้านอะไอ้เหี้ยคือ คือไปเล่นมาไง แล้วคือแบบไอ้กูโดนขโมยฮะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ กูโดน กูโดนหมด เอ้าโดนไปดิ โดนกูไปดิ เอ้าเหี้ยกูโดน เอ้ากูโดนด้วย เอ้าไม่เหลือดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปิดมา เปิดคลิปมากูโดนเลย ปล่อยกูดักอีก ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งก็เอาไม่หยุดเลย โอ้โห กู reset แล้วมันไม่ตายด้วย โอ้โห โอ้ ไปไหนก็ไป แล้วกูโอ้กูติดกับดักตัวเองอีก โอ้ย โอ้ย กูโดนอีก ไอ้เหี้ย กูหมดบ้านนี่จำเลยนะ ผมก็เกินไปเพื่อนเหี้ยเอ้ยเปิดมาแม่งโดนเลย โอ้ยแม่งเอาหมดบ้านเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยโคตรพ่อมึงนะโอ้ โอ้แล้วกูกลับบ้านไม่ได้ไอ้เหี้ยโคตรแม่งอะ โอ้ยนี่แล้วกูล็อกไว้แล้วไงไอ้ควายเอ้ยโดนไปดิ เย็ดเข้ร้อยโดนไปดิคนไอ้เหี้ยของในบ้านผมเหลือสองชิ้นไอ้เหี้ยซื้อไว้ก่อนเลย กูซื้อไว้ก่อนไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรกูซื้อไว้ก่อนกูย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟแน่ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงกูตายแน่ อ้าวไอสัตว์วางกับดักไอ้เหี้ยอ้าว เออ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  โอ้ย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  เต้นทำไมวะ จะเอาอ่ะจะเอาอ่ะเอาอ่ะ โดนไม่ดีโดนไม่ดี เรา rebirth ได้นะครับเราจะได้เป็น ล็อก base แล้วก็สล็อตเบอร์อะไรวะไอ้เหี้ยอ๋อชั้นบ้านเพิ่มเหรอเราจะไม่รีนะครับเราเราโหดเกินเราเลยไม่อยากรี อะไรวะ หมีเพนด้าหมาเพนดี้ สามแสนเองเจ้า mythic ฮัลโหล นี่มันน่าเบื่อเกินเอา mythic ดิเหี้ยอะไรวะกูเห็นคนลอยได้ไอ้สัตว์ไอสัตว์ชอบชอบ ชอบไอสัตว์ชอบนี่ไงวางแม่งเลย ไอ้เหี้ยโดนไหม เฟสเออจะโอ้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 ยอะไรวะอ้าวโดนดิแล้วกูล็อกบ้านไงแล้วกูล็อกบ้านไงพลาดแล้วไอ้หำนี่ใส่น้ำผึ้งใส่แม่งเลยน่าขโมยจัดนี่ บ้านนี้ โอ้โหเอา มันแค่ candy วะ เอ้ยไม่ใช่ดิมันระดับกาแล็กซี่โอ้สองสองล้านเจ็ดไอ้สัตว์ สองล้านเจ็ดเอาขโมยดิ ขโมย ดิ
Car ker car kur kur.
ขโมยดิขโมยดิหนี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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ออกแม่งเลย คือกูหนีเลยเฮียหนีเลยครับนี่ครับ สองล้านเจ็ด วีละสองล้านเจ็ดไอ้เฮีย โคตรรวยไอ้เฮียกูเป็นเศรษฐีตอนเนี้ยบอกเลยโอ้เอานั่นไงนั่นไงแม่งขโมยแล้วแม่งเกิดการขโมยเกิดการขโมยเกิดขึ้นนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูช่วยอ้าวไม่ทันแล้วไอ้สัตว์เอ้ยตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะกาแล็กซี่เหรอโอ้แม่งกากไอ้เหี้ย โคตรกากอ่ะอ้าวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยมันเอาไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูเพิ่งได้มาไอ้สัตว์แม่งเอาไปแล้ว โอ้แล้วบ้านกูก็ล็อกอย่างไวเลยไอ้เหี้ย นี่บ้านมันปะ ไม่รู้ว่ะ เหี้ยไอ้เลวว้าว โอ้แม่ไอ้สัตว์หลอกล่อไอ้เหี้ย นี่ล็อกหลอล็อกหลอไอ้สัตว์หลอกล่อไอ้สัตว์เจอเดี๋ยวเจอกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกันเฮ้ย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 เอาเอาเอา เอา เหี้ยนี่กวนตีนนะเหี้ยนี่กวนตีนนะไอ้เหี้ย ทุกคนมันกวนตีนผมป่ะ นี่ดูมันทำนะนี่ อ๋ออ๋อมันย้ายไปด้านบนเว้ย เพื่ออะไรวะโอ้